อานังสุขิโตโหมิ ขอให้ข้าพระเจ้าจงเป็นผู้ถึงสุข นิทุโคโหมิ จงเป็นผู้ไร้ทุกข์ อาเวโรโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีเวร อัพยาปโชโหมิ จงเป็นผู้ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกัน อนีโคโหมิ จงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สุขีอัตตานังปริหารามิ จงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสุขิตาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ถึงความสุข สัพเพสัตตาอเวราโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีเวร สัพเพสัตตานาพยาปชาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกัน สัพเพสัตตาอนีฆาโหนตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงเป็นผู้ไม่มีทุกข์ สัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปริหารันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงรักษาตนอยู่เป็นสุขเถิด สัพเพสัตตาสัพพทุกขาปมุจจันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงพ้นจากทุกข์ทั้งมวล สัพเพสัตตาลัทธสัมปติโตมาวิคาชันตุ ขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงจงอย่าได้พรากจากสมบัติอันตนได้แล้ว สัพเพสัตตากัมมัสสกากัมมทายาทากัมมโยนิกัมมพันธุกัมมปฏิสารนา สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีกรรมเป็นของของตน มีกรรมเป็นผู้ให้ผล มีกรรมเป็นแดนเกิด มีกรรมเป็นผู้ติดตาม มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัย ยังกัมมังกริสันติ กัลยาณังวาปาปะกังวา ตัสสะทายาทาภวิสันติ จากทำกรรมอันใดไว้ เป็นบุญหรือเป็นบาป จากต้องเป็นผู้ได้รับผลของกรรมนั้นๆสืบไป
ฝึกให้ใจสงบ ให้ใจอยู่กับกาย ฝึกปล่อยวางเรื่องที่เป็นอดีต ปล่อยวางที่วิตกกังวลในเรื่องอนาคต พยายามให้ใจสงบอยู่กับปัจจุบัน ความสงบนี้มีความจำเป็นมาก เพราะว่าความสงบเป็นที่อยู่ที่อาศัยของใจ ถ้าใจเราไม่สงบ มันเสียสูญไป สมดังพุทธภาษิตว่า ความสุข ความดับทุกข์อันไหน ก็สู้ความสงบไม่ได้ ไม่มี เราฝึกใจเข้าสบาย ออกสบายทุกๆอิริยาบถ ใจของเราจะได้อยู่กับปัจจุบัน พระพุทธเจ้าท่านตรัสพุทธภาษิตในโอวาทปาติโมกข์ไว้ว่า สัพพปาปัสสะอกรณัง คือการไม่ทำบาปทั้งปวง คนเราต้องทำความดีตั้งแต่เช้าจนหลับ ตื่นขึ้นก็ทำความดีต่อ เสียสละต่อการปฏิบัติอย่างนี้ เขาเรียกว่าเป็นคนรักษาศีล เป็นผู้ปฏิบัติธรรม มีสมาธิอยู่กับการรักษาศีล สมาธิก็แปลว่า ความสงบ ความสุข ความดับทุกข์ ความเย็นใจ ความสบายใจ ศีลกับสมาธิ มันก็ต้องไปด้วยกัน ปฏิบัติดี ปฏิบัติชอบ ใจมีความสุข ใจเย็น ใจสบาย ปัญญาคือความฉลาด ความเฉลียว รอบคอบ คิดได้ดี คิดได้เก่ง เป็นคนมีเหตุมีผล แต่ปัญญานี้ยังใช้งานไม่ได้ ถ้าไม่มีศีล ถ้าไม่มีสมาธิ ปัญญาเราจะไม่ได้ผล ไม่สามารถที่จะละกิเลส ละตัวละตนได้ ต้องอาศัยศีล คือความประพฤติปฏิบัติชอบ ต้องอาศัยสมาธิ คือความตั้งมั่น หนักแน่น ไม่หวั่นไหว ไม่งอนแง่น ไม่โยกคลอน ทนต่อการท้าทาย ต่อการพิสูจน์ จิตใจที่สงบ เป็นจิตใจที่ความปรุงแต่ง เข้ามาก่อกวนไม่ได้ เราถึงจำเป็นต้องฝึกสมาธิ ให้เป็นธรรมชาติในชีวิตประจำวัน ให้ใจมันมีความสุข ให้ใจมันอยู่กับเนื้อกับตัว ไม่ให้จิตใจมันหลงโลก หลงอารมณ์ หลงสิ่งแวดล้อม เป็นจิตใจที่ไม่ถูกอิทธิพลของสิ่งแวดล้อม ไม่ว่ารูป เสียง กลิ่น รส ลาภ ยศ สรรเสริญ ในชีวิตประจำวัน มันมาครอบงำ ถ้าเรามีสมาธิแล้ว มันจะแยกกันไปคนละเรื่อง สิ่งภายนอกมันก็เป็นภายนอก กายมันก็เป็นกาย ใจมันก็เป็นใจ มันจะสงบอยู่ เป็นสุขอยู่ ดับทุกข์อยู่ เราต้องทำไปอย่างนี้ ทำไปเรื่อยๆ ทำไปทุกวัน เราทำงานก็ให้ใจเรามีความสุขกับการทำงาน เราทำกิจวัตรก็ให้ใจเรามีความสุขกับการทำกิจวัตรประจำวัน เราอย่าไปแยกว่า การปฏิบัติธรรมก็อย่างหนึ่ง การทำงานก็อย่างหนึ่ง ที่แท้มันเป็นอันเดียวกัน มันจะแยกกันไม่ได้ เหมือนกับเรามีลมหายใจ เราอยู่ที่ไหน เราต้องหายใจ ถ้าเราปฏิบัติอย่างนี้ อินทรีย์ของเราก็แก่กล้า เราก็จะได้รู้ว่า เขาทำอย่างนี้เอง เขาปฏิบัติอย่างนี้เอง คือการปฏิบัติธรรม การปฏิบัติธรรม คือการเสียสละละตัวละตน การทำงานก็คือการเสียสละละตัวละตน ละความขี้เกียจขี้คลาน ละความติดสุขติดสบาย ผลที่ได้รับก็คือเราจะเป็นผู้ที่มีความสุข ร่ำรวยด้วยโภคทรัพย์ และก็ร่ำรวยด้วยคุณธรรม ทำไปเรื่อยๆ อย่าไปใจร้อน คนเรามันใจร้อน ทำอะไรนิดหน่อย ก็อยากได้มาก ปฏิบัตินิดหน่อย ก็อยากบรรลุ กิเลสมันเผาตัวเอง มันเผาทั้งที่ยังไม่ตาย เรียกว่ามันตกนรกทั้งเป็น ทั้งที่ยังไม่ตาย มันเผาตนเอง ยังไม่พอ มันเผาคนอื่น เผาพี่เผาน้อง สารพัดที่มันจะเผา เราไม่ต้องอยาก เราสร้างเหตุสร้างปัจจัยให้พร้อม ให้เต็มที่ ตั้งอยู่ในความไม่ประมาท ที่จริงเราก็ไม่อยากประมาท แต่บางทีธาตุขันธ์ของเราไม่อำนวย เลยกลายเป็นคนประมาท เราเป็นคนใจอ่อน จิตใจไม่เข้มแข็ง ไม่ตั้งมั่น ใจไม่มีสมาธิ มันเลยไม่มีกำลัง เราก็ต้องเข้มแข็ง ต้องหนักแน่น ต้องกล้าหาญ ต้องกล้าตัด กล้าละ กล้าวาง เราต้องตาย คือตายจากความคิดอย่างนี้ อารมณ์อย่างนี้ ตายจากความยึดมั่นถือมั่นอย่างนี้ ถ้าเราไม่ตาย เราก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงตัวเองไปทางที่ดี ส่วนมากมันติด มันอาลัยอาวรณ์ มันไม่อยากทิ้ง เพราะสิ่งเหล่านี้ มันสร้างบารมีมาด้วยกันนานแล้ว มันไม่อยากพลัดพรากจากกัน เราจำเป็นต้องตัด ต้องละ ต้องวาง เราต้องตัดสังโยชน์ ตัดสังสารวัฏด้วยความจำเป็น เพราะการเกิดทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป การแก่ทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป การเจ็บทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป การตายทุกคราวเป็นทุกข์ร่ำไป มันเป็นสิ่งที่น่าเบื่อ มันไม่มีอะไรนอกจากทุกข์เท่านั้นเกิดขึ้น ทุกข์เท่านั้นตั้งอยู่ ทุกข์เท่านั้นดับไป การที่เรามาสงบระงับสังขารทั้งหลาย จะเป็นสุขอย่างยิ่ง เรามีสมาธิ มีความตั้งมั่น พระพุทธเจ้าท่านถึงหายใจเข้าก็สบาย หายใจออกก็สบาย มีปิติ สุข เอกัคคตา ไม่วิ่งไปตามอารมณ์ ตามสังขาร ชื่อว่าความปรุงแต่งมันเป็นทุกข์อย่างยิ่ง ให้เรากลับมาที่ใจเรา มันเป็นของง่าย ปัญหาต่างๆในโลกนี้ มันมาจบที่ใจเรา เรื่องภายนอกมันไม่จบ เรามาทำปริญญา ทำเรื่องดับทุกข์ภายในจิตใจให้กับตัวเอง นี่แหละ เป็นการปฏิบัติที่ถูกต้อง ถูกตรง สมควร และเป็นบุคคลที่น่ากราบน่าไหว้ เป็นบุคคลที่เกิดมามีประโยชน์ ไม่สูญเปล่า เป็นประโยชน์ต่อตนเอง และผู้อื่น บุคคลเช่นนี้ น่าจะมีมากๆ จะได้นำความสงบ ความสุข ความร่มเย็นแก่ชาวโลกทุกๆคน ที่เกิดโลกเดียวกันกับเรา เราต้องเปลี่ยนแปลงตนเอง ด้วยการมีศีล สมาธิ ปัญญา จะได้เป็นผู้มีความสุข ความดับทุกข์สู่ตนเองที่ถาวร รับรู้ทางกาย และรับรู้ทางใจ พอเข้าไปรับรู้เรื่องแล้ว คราวนี้ก็จะเกิดความรู้สึกตามมาอย่างใดอย่างหนึ่ง ในความรู้สึก3ประการ เป็นความรู้สึกสบายใจ หรือบางครั้งรับรู้เรื่องแล้วก็ไม่สบายใจ แต่บางครั้งไปรับรู้เรื่องแล้ว เกิดความรู้สึกเฉยๆ ตัวรู้สึกสบายใจ รู้สึกไม่สบายใจ รู้สึกเฉยๆ ตรงนี้เขาเรียกว่า เวทนา สุขก็คือเวทนาตัวหนึ่ง ทุกข์ก็เป็นตัวเวทนาตัวหนึ่ง ถ้าเฉยๆ เขาก็เรียกว่า อุเบกขาเวทนา ฉะนั้นเมื่อเราเข้าไปรับรู้ เข้าไปรู้สึก รู้สึกทางตา รู้สึกทางหู ทางจมูก ทางลิ้น ทางกาย และทางใจ พอเราเข้าไปรู้สึกแล้ว มันจะเกิดความรู้สึกตามมาอย่างใดอย่างหนึ่ง ในความรู้สึกสามประการ บางครั้งก็รู้สึกสบาย เขาเรียกว่า สุข บางครั้งก็รู้สึกไม่สบาย เขาเรียกว่า ทุกข์ แต่บางครั้งสบายหรือไม่สบาย ไม่มี เขาก็เรียกว่า อุเบกขาเฉยๆ เป็นอุเบกขา และก็ถ้าอุเบกขา คือในบรรดาความรู้สึกสามประการ ถามว่า บุคคลทั่วไปชอบอะไร รู้สึกสบาย รู้สึกไม่สบาย แล้วรู้สึกเฉยๆ ปุถุชนคนเราก็ชอบสิ่งเดียวกัน เหมือนกันหมด ชอบความรู้สึกสบาย ความรู้สึกไม่สบาย ไม่เอา เฉยๆ ก็ยังไม่เอา แต่ว่าความรู้สึกที่ไม่เกิดปัญหา คือความเฉย เฉยแล้วไม่สร้างปัญหา เฉยแล้วไม่มีการยึดติด แต่ถ้ารู้สึกสบาย มันทำให้เราพอใจ อยากได้ พอใจอยากได้ เขาเรียกว่า ตัณหา ตัวสุขนี้มันสร้างปัญหา สุขทำให้เกิดตัณหา พอตัณหาเกิด คราวนี้ก็เกิดการยึดถือ ยึดถือก็เลยขาดไม่ได้